สามตัวโผล่คอหวยติดใจให้เป๊ะ แห่ขอโชคสวนธรรมทิพย์จุดธูปเสี่ยงทายปีละครั้งเลขเด็ดโผล่ชัด สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะไม่พลาดจุดธูปเสี่ยงทายปีละครั้งที่สวนธรรมทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ภายในนั้นก็มีศาลเก่าแก่นะคะซึ่งเป็นศาลของกำนันเก่านะคะ แล้วก็ให้เลขเด็ดนะคะชาวบ้านเลยไป ขอโชคอีกครั้งนะคะ สถานปฏิบัติธรรมสวนธรรมทิพย์มงคลนาคา อยู่ที่บ้านดอนกรอยหมู่ที่เจ็ดตำบลดอนกรอยอำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนะคะอยู่ห่างจากถนนสายหนองหาน อำเภอเพ็ญนะคะประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะคะมีเนื้อที่ประมาณห้าไร่เศษนะคะเป็นสวนธรรมที่ชาวบ้านดอนกลอยบริจาคที่ดินให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่มีพระอาจารย์นาค นาคินนะคะเป็นเจ้าสำนักนะคะซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสว่า พระอาจารย์ได้ไปทดลองเครื่องเสียงด้วยตัวเองนะคะ ด้วยบทสวดสารพันยะกร กาวาวรที่มีความไพเราะกังวานในห้างนะคะจนโด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์นะคะ โดยพบว่านะคะที่สถานปฏิบัติธรรมนะคะมีนักเสี่ยงโชคเดินทางไปขอโชคลาภนะคะบางคนนะคะได้โชคนับสิบครั้งแล้วนะคะได้นำรูปปั้นพญานาคมาถวายที่วัดด้วยนะคะ แล้วสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ ก็มีศาลนะคะซึ่งเป็นศาลเจ้าของที่นะคะคือปู่กำนันวารีและก็ย่าอุ้ยนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่ชาวบ้านให้ความศรัทธาเชื่อถือมากนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการสร้างศาลไว้ในสวนทำให้ชาวบ้านมากราบไหว้ ขอโชคลาภด้วยนะคะเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะคะมีการจุดธูปเสี่ยงทายหาเลขเด็ดขอโชคขอลาภจากปู่กำนันวาลีและย่าอุ้ยในรอบปีนะคะปีหนึ่งเขาจะจุดครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งชาวบ้านนะคะเห็นตัวเลขโผล่มาแล้วนะคะคือหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะซึ่งบางคนบอกว่าจะนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะเป็นสำนักสงฆ์นะคะ ที่พระอาจารย์นะคะ ท่านไปลองเครื่องเสียงในห้างนะคะแล้วก็สวดบทสารพันยะกาวาวร ซึ่งไพเราะจับใจจนเป็นที่โด่งดังไปทั่วนะคะ คน ก็เลยไปตามดูนะคะว่าสถานที่นี้คือที่ไหนนะคะแล้วก็พบว่า มีคนไปขอโชคขอลาภนะคะแล้วได้โชคได้ลาภกลับมานะคะ นี่เลยนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ